ใช้ CapCut มานานแต่ยังไม่รู้ว่าทำสิ่งนี้ได้ดูด่วนเลยนะคะ มาที่ภาพถ่ายสินค้านะคะ จากนั้นเลือกรูปภาพค่ะยกตัวอย่างพี่เมริเลือกเป็นรูปนี้นะ กดแก้ไขค่ะ CapCut เนี่ยเขาจะตัดพื้นหลังให้เราเลยหน้าที่ของเรานะคะ ก็คือกดย่อมุมขยายใช้นิ้วลากจัดตำแหน่งได้ตามเหมาะสมเลยนะคะนั้นค่ะหน้าที่ของเราพื้นหลัง เอ ไอ ก็มีให้เลือกเยอะมากมายเลยหน้าที่ของเรานะคะ ไปเลือกแบบนี้แล้วกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆสามารถกดส่งออกหรือกดแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อไปตกแต่งอื่นๆ อย่างเช่น ใส่ข้อความ ไปตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นกดส่งออกได้เลยค่ะ อันนี้แค่เครื่องมือแรกนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีภาพไม่ชัดนะคะ ยังสามารถเลือกปรับปรุงรูปภาพ เราเลือกรูปมาเสร็จนะคะ กดแก้ไขค่ะ จะเห็นว่าภาพต้นฉบับเนี่ยมันไม่ชัดเอาซะเลยนะคะ เลือกเป็นตัว เอช ดี หรือ ยู เอช ดี แบบฟรีๆกันไปเลยอ่ะกดจิ้มไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะยังสามารถกดแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อไปตกแต่งต่อหรือกดส่งออกได้เลยค่ะ